รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เป็นหนึ่งใน 5 CEO ที่ฮอตที่สุดในเอเชีย
ผมฮอตอยู่แล้วครับ ก็เลยไม่ทราบว่าต้องรู้สึกยังไงอะ
สุดยอดไปเลยค่ะท่านรอง
ว้า คนไรวะ แทะเล้งยังหล่อเลยอ่ะ
แบบนี้มันช่าง เจิดจ้า เจิดจ้า เจิดจ้า
พรีมยังไม่เคยเจอใคร absolutely perfect เท่าท่านรองมาก่อนเลยค่ะ
ผมอยากให้คุณทวน list รายชื่อแขก VIP ที่จะมางานเขาดาวน์อีกที
บ่ายโมงท่านรองมีตรวจระบบวางท่อใหม่ บ่ายสอง con call กับทางญี่ปุ่น ส่วนหลังจากนั้นมีประชุมกับ CEO บริษัทร่วมทุน อ๋อ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ พิมจะลาออกค่ะ
ลาออก ลาออก
ลาออก